แปลงร่างกลับดูนะครับปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บแปลงร่างได้ นะครับ เป็นไงครับผม trigger แปลงร่างในวันนี้ สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผม ArtRock Channel นะครับ วันนี้นะครับผมก็จะมาสอนทำ trigger แปลงร่างนั่นเองนะครับผม ซึ่งแต่ก่อนมันก็ทำได้อยู่แต่ว่าต้องใช้พวก plugin นะครับในการแปลงร่างนะครับ แต่วันนี้นะครับ trigger นี้ได้เพิ่มเข้ามาแล้วนะครับ เป็น trigger เกี่ยวกับแปลงร่างนะครับ เราก็จะเปลี่ยนรูปร่างไปตามที่เราสร้าง trigger ไว้นะครับ โอเคนะครับผม เดี๋ยววันนี้เราจะมาสอนทำนะครับ เอาเป็น ง่ายๆแล้วกันเนาะ เอาเป็น trigger คลิกบล็อกนะครับ แล้วก็ทำให้เราแปลงร่างนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวผมจะลองทำให้ดูนะครับ อันแรกเลยนะครับ เดี๋ยวผมหาบล็อกมาสักอันหนึ่งนะครับ เราจะเอาบล็อกอะไร ผมเอา รังผึ้งแล้วกัน รังผึ้งเปล่าๆนะครับ ผมจะคลิกรังผึ้งแล้วให้ผมแปลงร่างนะครับ โอเคนะครับ เข้ามาที่ trigger นะครับผม trigger ก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะครับ เราก็ต้องใส่เหตุการณ์ก่อนนะครับ เราจะใช้ trigger เกี่ยวกับการคลิกบล็อกนะครับ ใครเป็นคนคลิกนะครับ ก็คือเรานั่นเองนะครับ ก็คือผู้เล่นนะครับ คลิกบล็อกนี่คลิกที่บล็อกนะครับ ก็คือเราไปคลิกที่บล็อก แล้วเราก็มาใส่เงื่อนไขนะครับว่าเป็นบล็อกอะไรนะครับ ก็มาที่หมวดหมู่บล็อกนะครับ การตัดสินประเภทบล็อก ตรงนี้เปลี่ยนเป็นประเภทบล็อกในเหตุการณ์ ก็คือบล็อกรังผึ้งที่เรา ใส่ไปเมื่อกี้นะครับหาก่อน ขี้เกียจเลื่อน รัง นี่ไง โอเคนะครับ จากนั้นการกระทำนะครับ ให้เราแปลงร่างเราก็คือผู้เล่นนั่นเองนะครับ แล้วก็เลื่อนลงมาให้สุดนะครับ ก็จะมี เปลี่ยนลักษณะที่ปรากฏของผู้เล่นนะครับ ก็จะขึ้นว่าเปลี่ยนลักษณะของผู้เล่นที่ trigger เหตุการณ์เป็น ประเภทลักษณะนะครับ แล้วก็มาเปลี่ยนประเภทลักษณะ เป็นคลังโมเดล ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ มีให้เลือกเยอะแยะนะครับ เป็นสิ่งมีชีวิตตัวละครคลังแบบจำลองหรือว่าไอเทมนะครับ เราแปลงร่างเป็นไอเทมก็ได้ <laughs> เท่ไหม คืออยู่ๆเราแปลงร่างเป็นกล้วยอะไรประมาณเนี้ย สุดยอดเลยครับผม เป็นกล้วย <laughs> มีผึ้งไหมนะครับ เมื่อกี้เราต้องไปคลิกรังผึ้งเนาะ ผมจะแปลงร่างเป็นผึ้งนะครับ แต่เราจะไม่สามารถบินได้เหมือนผึ้งนะ เราก็เดินนะครับ แค่เปลี่ยนลักษณะภายนอกของเราเป็นผึ้งนั่นเองนะครับ เราเลือกผึ้งนะครับ ลองมาเทสดูนะครับผม ฮัลโหล ฮัลโหล กดก้อนหิน กดดินไม่เป็นไรนะครับ ลองกดรังผึ้งปุ๊บ นี่ไงเราเป็นผึ้งแล้ว เราจะไม่สามารถบินได้เหมือนผึ้งนะ เอื้อ เป็นไงทุกคน เท่ไหม ทริกเกอร์นี้ อันนี้ก็คือง่ายไปนะครับ ผมไม่แนะนำให้ ทำแบบนี้นะครับ ไม่แนะนำเพราะว่า เราอาจจะใช้รังผึ้งหรือว่าเราไปเจอรังผึ้งใน ที่อื่นๆนะครับ อาจจะเอารังผึ้งมาตกแต่งอะไรก็ได้ ซึ่งจะทำให้ เราไปคลิกรังผึ้งที่ไหนก็ตามนะครับ มันก็จะแปลงร่างหมดนะครับ ก็แนะนำให้ทำเป็น บล็อกอย่างอื่นนะครับ เดี๋ยวผมจะทำปลั๊กอินให้ดูนะครับ สัก 4 อันแล้วก็จะทำ trigger แปลงร่างได้ 4 ร่างเลยนะครับผม โอเคนะครับ อย่างแรกเดี๋ยวผมต้องไปทำปลั๊กอินนะครับ ปลั๊กอินบล็อกนะครับ เข้ามาตรงรูปนี่ครับผมอันที่2นะครับ แล้วก็มาที่บล็อกนะครับ แล้วก็เพิ่ม สร้างนะครับ สร้างบล็อกใหม่นะครับ แล้วก็เลือกอะไรก็ได้นะครับ ผมเลือกเอาอันนี้แล้วกันนะครับ ผึ้ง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  ใส่ชื่อนะครับ ตรงนี้ก็อยากลบก็ลบ โมเดลนะครับ แล้วก็เลือกเอาเลยนะครับ เราอาจจะเอาโมเดลเป็นแบบ รังผึ้งก็ได้นะ แต่ไม่รู้ว่ามีไหม ว่าไม่น่ามีนะครับ ไม่มีนะครับเราเอาอะไรมาก็ได้นะครับ ที่มันไม่ซ้ำกับที่เราต้องเอาไปทำเป็น กำแพงเป็นพื้นเป็นเพดานพวกนี้นะครับ เราจะไม่ใช้ซ้ำนะครับ ก็คือบล็อกนี้จะใช้ทำแค่ให้เรากดนะครับ โอเคนะครับ เราได้แล้วนะครับ มี2อันแล้ว เดี๋ยวผมทำอันที่3นะครับ ผมไม่ใส่ชื่อแล้ว เอาอะไรก็ได้ ข้างแบบจำลอง พวกนี้เป็นบล็อก ทุกคนตอนนี้ผมสร้างมา4อันแล้วนะครับ 1 2 3อันไหนละอันหนึ่ง เอาอันนี้นะครับ ผมก็มีบล็อกอยู่4อันนะครับ ก็จะเป็นรูปแบบตามนี้เลยนะครับ เราก็กดเข้าสู่เกมนะครับผม จากนั้นเราก็มาที่นักพัฒนานะครับ เราก็จะเจอบล็อกที่เราสร้างมานะครับ มันจะอยู่ข้างหลังป้ายสีม่วงนะครับ ก็คือเราเห็นเยอะแยะพวกนี้ก็ไม่ต้องเอามาใช้นะครับ ที่เราทำมาก็คือ4อันนี้เราใช้4อันนี้นะครับ อันนี้ เอ้าโมเดลต้องมาด้วยเหรอ อันนี้โมเดลไม่มาครับผม เดี๋ยวผมไปแก้ใหม่ ผมเอาเป็นโมเดลอย่างอื่นแล้วกันนะครับ มาไหม ก็จะประมาณนี้นะครับ สวยมากเลย <laughs> เพราะว่าบล็อกพวกนี้เราจะไม่เอาไปทำเป็นสิ่งก่อสร้างในแมปนะครับ เราแค่เอามาทำเป็นการกระทำให้เรากดนะครับ โอเคนะครับ อันแรกเราก็ไม่ต้องเปลี่ยนเลยนะครับ เราแค่มาเพิ่มนะครับ กด 3 จุดตรงนี้นะครับ เพิ่ม trigger ไป 1 อันนะครับ แทรกการกระทำใหม่นะครับ มาที่ผู้เล่นนะครับ ตรงนี้นะครับผมให้เลือกคำว่าคืนค่าลักษณะที่ปรากฏนะครับ อันนี้ก็คือทำแบบนี้ก็คือเราจะสามารถแปลงร่างได้หลายร่างนะครับ แต่ถ้าใครทำร่างเดียวไม่ต้องใช้ trigger นี้ก็ได้นะครับ แต่ถ้าใครอยากแปลงเป็นหลายร่างนะครับ เราต้อง reset เป็นตัวธรรมดาก่อนนะครับ แล้วก็เปลี่ยนเป็นผึ้งนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ อ่ะ อันแรกผมทำเป็นผึ้งใช่ไหม อันที่2นะครับ เดี๋ยวผมจะคัดลอก trigger มาเลยนะครับ ตั้งชื่อใหม่เลย อันที่2นะครับ คลิกที่บล็อกใดนะครับ แล้วก็มาเลือกบล็อก เอ้ย อันแรกเราลืมเปลี่ยนบล็อกนะครับ มาที่กำหนดเองนะครับ บล็อกที่2เป็นรูปอันนี้หรือเปล่า จากนั้นนะครับก็มาเปลี่ยนให้เราเป็นอะไรแล้วก็เลือกเอาข้างโมเดลแบบจำลอง ข้างหลัก อ่ะ ผมเป็นตัวนี้ก็ได้นะครับ <laughs> อันแรกเรามาเปลี่ยนก่อน เราไม่เอารังผึ้งเปล่านะครับ เพราะว่าเราเปลี่ยนเป็นไอตัวรูปปลาแล้วนะครับ นี่ เราก็จะแปลงร่างเป็นผึ้งใช่ไหม ต่อไปอันที่3แล้วกัน คัดลอก อันที่3อันที่3เราเป็นบล็อกอะไรเอ่ย ไปดูก่อน ที่3เป็นตัวด้วงเนาะ ตรงนี้เปลี่ยนเป็นกำหนดเองเป็นตัวด้วงนะครับ ให้เราแปลงร่างเป็นอะไรก็ได้ตามใจชอบนะครับ ผมหาก่อนนะ ผมจะแปลงร่างเป็นนี่ไอ้เจ้าตัวนี้ โอเค ต่อไปอันที่4คัดลอก เปลี่ยนชื่อ เปลี่ยนเงื่อนไขนะครับ เป็นบล็อกตัวที่4 แล้วก็เปลี่ยนการกระทำที่เราแปลงร่างนะครับ เป็นตัวอะไรก็แปลงไปนะครับ ผมแปลงเป็นตัวนี้แล้วกัน เท่ดี ไม่รู้ว่ามันโมเดลมันจะมาหรือเปล่า <laughs> ลองดูนะครับ โอเค เปลี่ยนเป็นโหมดการเล่นนะครับ ผมกดที่รูปปลานะผมจะเป็นผึ้งไหม นี่ไง ลองกดรูปค้างคาว นี่ รูปด้วง เอ้ยทำไมท่ามัน <laughs> ทำไมมันเป็นท่าอย่างนี้ <laughs> งึบ <laughs> โอเค รูปด้วงฮะ ด้วงเรากลายเป็นไก่ เอ้ย ไก่ ไก่หรือนกวะ <laughs> จิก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  นี่ เป็นไง เราคาบไก่ด้วยเห็นไหม <laughs> เราคาบน่องไก่มาด้วย โอเคนะครับ อันสุดท้ายเป็นตัวเต่านะครับ เราจะแปลงร่างเป็น ตัวนี้ นี่ ไอรอนโกเลม <laughs> แปลงร่างกลับดูนะครับ ปึ๊บ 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 แปลงร่างได้ นะครับ เป็นไงครับผม ทริกเกอร์แปลงร่างในวันนี้ ถ้าเราไม่อยากสับสนนะครับ แล้วก็ กดที่ปลาแล้วให้เราแปลงร่างเป็นตัวปลาแบบนี้นะครับ หรือว่ากดที่ค้างคาวก็ให้เป็นค้างคาว กดด้วงเป็นด้วง กดอันนี้เป็นตัวนี้นะครับ ก็จะประมาณนั้นนะครับผม โอเคนะครับผม วันนี้นะครับผมก็ต้องขอจบคลิปนี้ไว้เพียงแค่นี้นะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปครับผม อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่นะครับผม บ๊ายบาย ท่าโคตรเท่เลย